พระนิพพานนี่มีหลายคนบอกว่าเกินวิสัยสำหรับเรา ก็ช่างไป จะเกินวิสัยสำหรับใครก็ช่างก็ถือว่าไม่เกินวิสัยสำหรับเรา ถ้าชาตินี้เราไปไม่ได้ชาติหน้าเราก็อาจจะไปได้ ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติโน้นเราก็อาจจะไปได้แต่เราตั้งใจไปไว้ทุกชาติ ไม่รู้ว่าชาตินี้ใครจะว่าบ้าว่าบวมอย่างไรตามถ้าเราบ้าเพื่อปณิพานดีกว่าบ้าไปนรก ดีกว่าบ้าลาภบ้ายศบ้าสรรเสริญบ้าสุข บ้ารับสินจ้างรางวัลชาวบ้านชาวเมือง ทำจิตให้เป็นทาสไม่ทำใจให้เป็นไทยบ้าประเภทนั้นลำบากกว่าเรามาก ตอนนี้วิธีที่เราจะเลิกละความบ้าค่อยๆละมันละทีเดียวมันหมดความบ้าไม่ได้ วิธีคลายบ้าทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายบรรดาภิกษุสามเณรผู้รับฟังปฏิบัติตามนี้ เราจะนำสังโยชน์10 รายการมาเป็นเครื่องปราบความบ้า